ถ้ามีใครสักคน
ถ้ามีใคร แล้วก็เหมือนเดิม
กินซุปไก่ดีกว่า
ไม่รู้อะ เป็น F sharp
นอนมาเหรอน้อง ฮะ พี่กำลังหัดยิ้มอยู่
ทำไมต้องหัดยิ้มอ่ะ
ยกแก้มยกแก้มไปเยอะ
ก็จะออกมาเอง
จะยกแก้วยกแก้ว
กินเหมือนกินเพียวอัน กิน กินอันนี้ต้องกินเหมือนกินเพียวอ่ะ
กินเพียวเลยพี่
เบส
เลย
เบส
เบน ไม่รักไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้ใคร สูงมากเลยอ่ะ เตาต้องลงเยอะเลยนะ เอาคีย์ลงเลยเอาคีย์ลง สูงมาก
เมื่อวานลองแล้วไม่ถึงเนาะ ตัวหนึ่ง แต่ถึงก็ตึงอ่ะ
ไม่ถึง
ลดเป็น G ก็ได้
ไม่ถึงว่าถ้า
ลดเป็น G ปุ๊บเปลี่ยนคีย์ปุ๊บพอดี
ตอนแรกๆ
แล้วเรามาขึ้นเสียงไหม
ถ้าเป็น G อ่ะ
หนึ่งเสียงเลย
ครึ่งเอาล้อหนึ่งเลยเหรอ
หนึ่งเลยเพราะมันเวลาชิปมันชิปหนึ่ง
ว้าว
มีใครมีหูฟังบ้างอ่ะ
มี
ขอยืม
ที่จะรักเธอ มีเธออยู่
ฟังดีๆกัน โอเค ทำ อยากจะรักกัน ที่ เคย แต่นะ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 
มากมาย
เจ
เขาคงนึกว่าเรา เป็นคนรักกัน
ใช่อยู่นะ
ด้วยวิธีที่เธอทำที่ให้ความสำคัญ จนฉันบางทีก็ยังเผลอทุกที
โอเค
ที่เธอ
เนี่ย หนึ่งสอง คอร์ด C7
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครูครับเล่นกีตาร์ได้ไหมครับ
ไม่ให้เล่น
มัน
อยากเล่นเหรอ
พี่สวัสดี
แอมยวงเล่นกีตาร์อะไรเงี้ย
นี่โอ้โหเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอคิดดูก่อน
ร้องไห้
ไป
สวัสดีครับ
ไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะไว้ thank you มาก
มาปิ๊กปิ๊กมาปิ๊ก
ไปกันก่อนเร็ว
เดี๋ยวผม
ปิ๊กเจม
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับ
พี่แมว
เจอแล้วเหรอเจออยู่ไหน
ใคร เข้าใจ
เข้าน้ำ
ไหม
ไปเข้าน้ำกัน
ไม่รัก
ใครไม่กินซุปไก่บ้างมาขอ
พี่กินไปแล้ว
พี่ไม่กี่
แอนเพิ่งตื่น
ไปขอนะ
ดีมากโอ้โหตื่นได้ทันในทันทีฮะ
ฟังเพลงอยู่ครับผม
ดีมาก
สวัสดีครับ
ฮัลโหลเป็นไงคะ
ดีค่ะ
ไม่สบายหรือว่าพักหรือยังไง
พักค่ะพักค่ะ
พักนะ
ง่วงมาก
ในขณะที่พักไปก็หัวก็คิดไปด้วยใช่ไหม ลองเช็คที่ว่ามันออกไหม
พี่ฝากขวด
เอาเก้าอี้ตัวนั้นตั้งได้
ได้ได้ ยินดีครับอ่ะ
อุ้ยขอบคุณมากครับพี่
เดินช้า
นั่นแหละ
ปวดฉี่เบาๆ ลบแล้วลบแล้วโอ๊ย ไม่ลบ ใช่เจมส์ต้องขยันซ้อมมากขึ้น
สวัสดีครับ
แล้ววันศุกร์ถึงจะยอมลบ
ไปนะ
ต้องขยันซ้อมมากขึ้น ถ้าเกิดซ้อมเยอะขึ้นแล้ววันศุกร์จะลบรูปให้
ลงมานั่งข้างล่าง ตั้งใจเรียน
แม่นางชิสุนี่ช่างร้ายกาจจริง
ไม่อ่านที่ถูกนะ
ทำไมว่างั้นอ่ะ
อ๋อดู
นี่ไปสองอันบอกหูฟัง
เหมือนเหรอพี่แพรว
ไม่เหมือน
เหมือนอะไรเหมือนอะไรพี่แพรวพูดดีเนี้ยเหมือนอะไรพี่แพรว
ๆตายแล้วอยู่ท่ามกลางสาว
แล้วเขาอยากอยู่ท่ามกลางแกปะ
เว้ยเว้ยปอมหันหลังให้แกปอม
พูดพี่แพลใส่ซีโออะอะไรนางเยอะนะ
พี่แพรว
สถาบันเดียวกัน
บอกว่าเวยเวยเป็นปอมใช่ไหมคะถูกต้องค่ะพี่
ไม่ใช่น่ารักเหรอ
จีบเบา
โอ้
มันต้องนั่งข้างด้วยอ่ะ
ๆกระบอกแตกเปรี้ยง
เหรอ
ไม่อยากนั่งอ่ะ
ไม่หมายถึงปอมเหมือนน่ารักเหรอ
อ๋อหมา
พี่โยงครับอะไรเหรอ
ปอมเป็นยังไงอ่ะไม่ได้
ก็มาที่เอเต้อะพี่มาที่สมาร์ท
น่ารักมากอ่ะ
น้องอะไรนะน้องอะไรนะ
ชื่อน้องอะไร
น้องซาซ่าน้องซาซ่าน้องซาซ่า
ซาซ่าซาซ่า
ซาซ่าคือใครเหรอ
ปอมไงซาซ่า
ยังเยอะนะ
ซาซ่าซาซ่า
เนี่ยถ้าแกไม่ตั้งใจซ้อมจะเอารูปแล้วนะเผยแพร่
ใช่
โหลดเลย
ใช่พี่
อัพเลยดีกว่า
เอาไปเลยแกจะแรงลังเลทำไม
เจมส์หน้า
ฉันจะถ่ายคลิปวิดีโอด้วยที่เวยเวย
เจมส์หน้าตึงนะ
ลังเลทำไมเธอ
ยอมไม่ยอม
ไม่หรอกเจมส์ยังไงเขาก็เห็นในห้องน้ำอยู่แล้วแหละเจมส์ถอดเสื้อ ข้าวกัน
พุงโลมากอ่ะ
สวัสดีครับ
พุงแบบ อย่างเงี้ยพี่พามแบบ
มันเป็นธรรมดาที่หมีต้องมี
ลบเว้ยถ้ามีคนมาถ่ายเวยอย่างเงี้ยแล้วเวยจะรู้สึกยังไงบ้างอ่ะ
ไม่ดีอ่ะ
มันรู้สึกไม่ดีหรอกลบเถอะ
กินเข้าไป
จำได้ไหม
ลบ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 
เรียกเพื่อนๆครับ
แล้วยังไงต่อ
จะให้นั่งเป็นวงกลมกว้าง
แล้วมันก็ฝันนั้น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เครียดๆนะ
แล้วหลังจากนั้น
ก็มียาแก้ปวดหัวเปล่า
แล้วก็พอครูเล็กกลับแล้วให้เอามาเก็บที่เดิม
อ๋ออ๋อ
ไม่ได้ยินใช่ไหมหรือยังไง
ผมจำไม่ได้เลยประโยคเนี้ย
ไป นั่นแหละไม่เอาออกไปแล้วเราเอามากลับมาเก็บที่เดิมไง
ไม่เป็นไรหรอกนะเจมส์ธรรมดาที่หมีต้องมีพุง
นางเยอะนะ
แอนอย่าห้ามเต๋า
ทำไมแกลาไปแก๊งนั้นไม่ใช่เหรอแกลาไปแก๊งนั้นแกอยู่แก๊งแกแพลวไม่ใช่เหรอ
ผมเกรงใจพี่เต๋า
อันนี้เราจะใส่หูฟังก่อนไหม
แกอยู่แก๊งแกแพลวไม่ใช่เหรอ
ผมเป็นมือ
พอจะใช้แล้วค่อยย้ายเนาะ
พี่เต๋า
พี่เต๋ามีมือซ้าย
ก็เดี๋ยว
จากตรงนี้ก็ได้เอาเสียบแจ้งอย่างเดียว
พูดหน้าไว้หน้าไว้จริงจังดูสายตาดูสายตา
อ๋อหรือว่าของเรามีทุกเพลง
อย่าไปเต๋าไม่ห้ามผมไว้แล้วก็
เยอะ ไม่ต้องใครมาแล้วเราแกงไปแล้ว
จำไว้นะ
แกต้องไปตั้งแต่ลูกล้อใหม่
แก๊งเล็ก
เจบอกเด็กหมีตบหนัก
จะได้ให้เด็กเช็ค
แก๊งเล็กๆของเจ๊แพรวเนี่ยมันไม่สามารถไต่เต้าไปถึงแก๊งเจ๊เต๋าได้หรอก
แล้วให้ไอ้นี่กลับเข้ามาได้
แก๊งเจ๊แพรมีใครบ้าง
แก๊งเจ๊แพรวมีใครบ้าง
พร้อมกันหรือยังครับ
โอ้ยเก่าๆครับ
พร้อมแล้วใช่ไหม ของเฟรมวางกีตาร์ก่อนดีกว่ามั้ง โทษนะครับครบหรือยังครับนับ เช็คชื่อหน่อยครับ
จะขาดไปหนึ่ง
ใครมีอมบ้าง ดิวยังไม่มา
ไม่เป็นไร
ผู้หญิงครบค่ะ ค่ะแต่ดิว
ผู้หญิงครบผู้ชายครบไหม
ผู้ชายครบแล้วฟังหายเจอที่ไหนอ่ะ
ครบครับ
เต่าช่วยพี่ด้วย
ตกเลยใช่เพราะว่า
ซาซ่าเดี๋ยวตบด้วยหลังมือเลย
โยนมาเลยพี่
ผู้ชายหายไปไหนคนนึงอ่ะ
อีหมี
ของกินไม่ใช่หรอ
ผมแล้ว
หมี
เออพี่เหมือนซาซ่าว่ะ
ช่วยนับหน่อยครับ
อ๋อลืมนับพี่คนไป
นับแล้วก็ขานชื่อแล้วบอกวีด้วย เสียงดังฟังชัด
แพรวามาค่ะ
วีบอกอีกที
สองค่ะ
ไล่ไป
ไล่ตั้งแต่วีหนึ่งมาวี
หนึ่งหนึ่ง
ไทยวี1ครับ
แพรวาวีสองค่ะ
ชาวี3ครับ
พี่กี่วีสี่ค่ะ
ได้วี5เอ้ยวี6ครับ
เต้วี6ครับ
พูดชัดมากเลยไม่เป็นไรต่อ
ต้น
ลิ้น
วี7
ไปแล้วลินไปแล้ว
ต้นมี9ครับ
เจมี10ครับ
แอนวี12ค่ะแพรวี15ค่ะ
เบอร์วี16ค่ะ
ต้นวี10ครับ
เฟรม21ครับ
เตาวี3ครับ
พี่ว่าขับเพี้ยนคำว่าขับเพี้ยน
ก็ครบแล้วนี่
ขาดขาดขาด
เกือบจะถึงโน้ตอะ
มันลมหมด
อืม
ที่มีเพียงอยู่ข้างกาย ที่เหมาะสมทุกอย่าง
ขอแบบอิจฉาอิจฉา
ต่อ
แต่ทำไมก็ไม่รู้
เฟรมข้างโน้นออกไหม ลำโพงออกไหม ต้องเปิดดีครับต้องเปิดดังๆหน่อยครับ เปิด master ดังเลยครับฮะ
ผมส่งที่ผู้ชาย
ได้ยินป่ะ
สูงไป
หรือว่าสุขใจน้ำตาที่ไหลนั้นไหลมาจากไหน
โอเค อ่ะพอก่อน
เสียใจ เราลองไม่ได้
ฟังทางนี้ครับเป็นยังไงกันบ้างหลังจากได้เพลงแล้ว
รู้สึกว่า
ไม่มีใครซ้อมบ้าง
พร้อมแล้วค่ะ
ซ้อมแล้วครับ
ซ้อมแล้วเนาะทุกคนเลย
เพลงเล่นโหดมาก
แล้วก็เพลงกลุ่มแบ่งแล้วครูปุ้มแบ่งแล้ว
แบ่งแล้วค่ะ
ที่เมื่อวานครูบอกให้ช่วยกันแบ่งได้แบ่งปะ รอครูปุ้มแบ่ง
ฟัง
ต้องไปฟังเพลง
แต่ฟังกันแล้วแล้วก็ลองร้องกันแล้ว
ฟังแล้วพอเขาแบ่งเขาไม่ได้แบ่งตามที่ฝั่งชายหญิงเขาแบ่งอีกแบบหนึ่ง
เข้าใจแล้วมันใกล้เคียงกับที่เราแบ่งกันไหม ไม่ใกล้
เพราะมีผู้หญิงได้ร้องท่อนผู้ชาย
แต่เจมแบ่งแล้วใช่ไหมครับ
ผมแบ่งตามที่เขาร้องอะที่มีชายกับหญิงแบ่งให้ชายกับหญิงไม่ได้แบ่งว่าใคร
ไม่เป็นไรครับก็คือว่าแต่ละเพลงมันก็จะมี การเล่าเรื่องแบบต่างกัน เฉลี่ยให้ได้ร้องกันทุกคนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตั้งคีย์กัน โดย อยากให้ทุกคน บอกเลยว่าคีย์นี้อาจจะไม่ไหวหรือคีย์นี้ต่ำไปสูงไปสามารถที่จะบอกได้นะ แต่ขอให้คิดไว้นิดนึงว่า ถ้าเราอยู่อย่างเงี้ยเราร้องได้ แต่ถ้าไปขึ้นคอนเสิร์ตแล้วเราจะเอาอยู่ไหม บางครั้งเราบอกเราอยากให้สูงขึ้นกว่านี้อีก ลองนึกดีๆแล้วเดี๋ยวจะมีเสื้อ มีผ้า มีหน้า มีผม มีทุกอย่าง เราจะเอาอยู่ไหม คำนวณด้วย ลองดู เริ่มจากเพลง เดี่ยวเลยแล้วกันเนาะ
ครับ
เริ่ม
อโรมามาเลย
ได้
เอาเต้นกินนมมันจะร้องออกไหมเนี่ย
อารมณ์ therapy เอาแบบ therapy นะ
เพลงอาม่าให้อากงร้อง
เอากลิ่นน้ำอบอ่ะพี่
เดี๋ยวนะครับ วิธีเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวครูจะให้ร้องกับออริจิก่อน เอาไมค์ออกมาเลย
ใช่ไหม
ไม่เดี๋ยว ไม่ก่อนไม่ใช่แล้ว
มาร้องด้วยกันก่อน จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะ
แล้วก็ออริจิเห็ด
ไม่อยู่ใส่ไปเอาใหม่แป๊บนึง
ไม่รู้
เออใครไม่ได้หยิบไมค์มาเอามานะ
ฉันใช้ไม่รวมตลอด
ต้องบอกคือไม้พี่ตั้มตลอด
โอ้ยมีปัญหากับพี่เต๋าเหรอ
ใช้มาที่เป็น
พูดแล้วอยู่นู่น
เดี๋ยวติดหวัดกันเปล่ามีใครเป็นหวัดไหม
ฉันพูดกับแกฉันหลอกแก ฉันเป็นมือขวาพี่เต๋าจะลาออกจากแก๊งได้ยังไง
เออ นี่มาข้างซ้ายแล้ว
ทั้งสองคนเลย ไฟหญิงไฟชาย
เออ
อันนี้ก็ดูแลไฟหญิงอันนี้ก็ดูแลไฟชาย แต่ทำได้ป่ะ อย่าผิดกฎละห้ามกินดึก ห้ามกินตอนดึก พี่ยังโมโหไม่หาย
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวจะพาวิ่งตอนเช้า เฮ้ยทำเป็น acting เลย
ไม่เอาไม่อยากเป็นมือขวาเรื่องของเจม
เว้ยก็ล้างให้หน่อย
ซ้ายกันเจมไปมือซ้าย
ผมเป็นมือซ้ายก็ได้ผมไม่ค่อยอยากจะ
ถ้าจะโอเคแล้วน่าจะออกมาดี
พี่จำตอนที่เราไปสมาร์ทไฮได้ปะ มันจะมีหมา
อ้นเป็นไง
ไม่เล่นอ่ะซาซ่า
เพลงเข้าปากไหม
เข้าครับแต่ว่า อยากลองร้องให้ครูฟังดูก่อนว่ามันโอเค
จำเนื้อได้ไหม
ได้ครับได้ เนื้อ
มีใครกลัวบ้างเพลงตัวเอง มีใครกลัวไหม
ไม่กลัวครับแต่ไม่ถึง
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย ไม่กลัวแต่ไม่ถึงครับ โอ้ยเพลงนี้เพลงพี่เต๋าเพลงครูอัดด้วย
ลองดูลองดู อยากฟังเวอร์ชั่นเนี้ย
เวอร์ชันเต๋าใช่ไหมครับ
ใช่ต้องจัดมาฮะ
พี่เบิร์ดอัดนานนะครับ
ไม่นาน
ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณเท่าไหร่เหรอ
ประมาณแบบเวลา
น่าจะ 2-3 ชั่วโมง แต่พี่เบิร์ดทำการบ้านเยอะ ซ้อมมาเยอะไง ซ้อมแล้วมาถึงว่ามันก็ตื่นเต้นอ่ะคือแบบไม่ใช่ซ้อมมาจนกระทั่งแบบช้ำคือซ้อมจนช้ำถูกแล้วแต่ว่า feel ตอนการร้องอ่ะมันต้องเหมือนตื่นเต้น มาถึงปุ๊บยังร้องไม่เป็นยังร้องไม่ได้แล้วก็มาลองร้องกันเล่นๆก่อน มันก็จะแตกต่างกับเราของเราต้อง นำเพลงนี้ขึ้นไปบนคอนเสิร์ต นะมันจะต่างกันมิติการร้องจะต่างกัน อย่างที่ พี่ดี้บอกเมื่อวาน ที่ครูให้จดให้ติ๊กไว้มีใครทำไหมสรุปทำกันทุกคน
แล้วครับ
ส่งครูปุ้มไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวครับผมถ่ายรูปเก็บไว้
ถ่ายรูปเก็บไว้แล้วจำได้ไหม
ก็เดี๋ยวเปิด
จำได้แล้ว
แต่หนูจำได้
แล้วที่ครูบอกให้จดให้ติ๊กแปลว่าอะไรรู้ไหม
ลงป่ะ
ครับ
มันจะแปลว่าอะไรที่บอกให้จดเอากันออกมา
มันสำคัญอะไรครับ
แล้วเรารู้ว่าเราบกพร่องตรงไหนต้องแก้
ไม่มันเป็นเรื่องของการ
ปวดหัวมากเลยอะ
จด พอเราจดตามความเข้าใจเราเนี่ย มันจะอินพุตเข้าไปในหัวเราเอง
ใช่
มากกว่าที่เราบอกว่าเราเข้าใจแล้วใช่ป่ะบางครั้งน่ะ ได้ผ่านมือปุ๊บมันเห็นปุ๊บมันอาจจะจำได้มากกว่าเดิมไง อ่ะ ลองดู
เหมือนเล่นในร้านลาบ ตบมืออย่างเงี้ย
ไอ้ต้อง ลองแบบนี้ได้ลองเปิด ออริจิไปก่อน ทีหนึ่งแล้วลองร้องทับไปเลย
ออกกันเลยใช่ไหมพี่
เปิดไมค์เบาๆหน่อยครับ
อ๋อทำไม
ดังมากไหม
ดังอยู่ครับ
นั่นทุบผัก
ทุกครั้ง
ดูดิพี่ต้นหล่ออ่ะ
ที่ไม่มีใคร
พี่ต้นหล่ออ่ะดูดิ
ติดนอนมองรูปถ่าย กอดหมอนใบเดิมที่เธอ เคยนอนเล่น และฉันตั้งใจเก็บมันให้อยู่ดังเดิม อย่างนี้ไปจนตาย แม้ว่าบนเตียงจะไม่มีใคร แต่ก็เหมือนมีเธอข้างกาย กอดฉันเบาๆเหมือนเคยเพียงได้กลิ่นหอม จากหมอนใบเดิมที่เราได้เคยร่วมฝัน แค่ไคิดถึงกันก็สุขใจ กลิ่นของความรักกลิ่นของความรักไม่เคยจะจางหายไป ถึงแม้วันเวลามันจะนานสักเท่าไร ก็มีเธอไม่รักใครกลิ่นของความรักกลิ่นของความรักมันยังตรึงอยู่ในหัวใจ หอมยิ่งกว่าน้ำหอมของใครคนไหน ไม่มีใครแทนที่เธอ
ฟังดีไหม
เนี่ยคิด top note อาจจะเบี้ยวอะ
ฮะ ไม่ฟังดีไหมร้องกับออริจิอ่ะ ลองร้องเองดิ <laughs> เพลงเดิมเนี่ยนะ อาทิตย์นี้พี่ต้องขยันมากเลยพี่ต้องเริ่มทำ เพลงใกล้เสร็จแล้ว บางเพลงก็จะมีของใกล้ๆเคียงมาแล้ว ช่วยกันฟังนะคนที่อยู่ช่วยกันจับผิดหน่อยว่าเสียงสูงถึงไหม
ทุกครั้งเวลาที่ไม่มีใคร ได้นอนมองดูรูปถ่าย กอดหมอนใบเดิมเหมือนเคยเพียงได้กิน
ไปก่อนเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
และ ตั้งใจเก็บมันให้อยู่ดังเดิม อย่างนี้ แม้ว่าบางทีไม่มีไฟ แต่ก็เหมือนมีเธอ กอดฉันเบาๆเหมือนเคยเพียงได้กลิ่นหอม เดิมที่เราต่างแค่ร่วมฝัน แค่ได้คิดถึงกันก็สุขใจ กลิ่นของความรักกลิ่นของความรักไม่เคยจะจางหายไป ถึงแม้วันเวลามันจะนานสักเท่าไร ก็มีเธอไม่รักใครกลิ่นของความรักกลิ่นของความรักมันยังตรึงอยู่ในหัวใจ หอมยิ่งกว่าน้ำหอมของใครคนไหน ไม่มีใครแทนที่เธอ
โอเค เป็นไงเจ้าตัวร้องแล้วเป็นยังไงครับ
มี สิ่ง ไอ้ท่อนสุดท้ายครับ ที่ร้องว่า ว่าไง
เป็น top note ใช่ไหมโน้ตที่สูงใช่ไหมแล้วปัญหาคือไม่รู้จะใช้เสียงตรงไหนใช่ไหม
ใช่ top note นะครับ ครับใช่
แล้วสูงไปไหม คิดว่า
ก็ตอนคือเมื่อวานเล่นกับกีตาร์ครับลองได้
อันนี้คีย์อะไรครับ
คีย์สี่ ครับเล่นกีตาร์ลองได้แต่
เล่นกีตาร์ร้องได้
ไม่รู้ว่าอาจจะเพิ่งตื่น
จริงๆจะเอาอยู่ไหม
ขอลองลดครึ่งคีย์ได้ไหมครับลอง B flat ไอ้ B B ลอง B
เอา Check ไปที่ท่อน
เอาฮุกเลยก็ได้ครับ
ฮุกเลยครับท่อนฮุกเลยครับ
one two three
กลิ่นของความรักกลิ่นของความรักไม่เคยจะจางหายไป ถึงแม้ว่าเวลามันจะนานสักเท่าไร ก็มีเธอไม่รักใครกลิ่นของความรักกลิ่นของความรัก มันยังตรึงอยู่ในหัวใจ หอมยิ่งกว่าน้ำหอมของใครคนไหน ไม่มีใครแทนที่เธอ
มันก็ง่ายกว่าอยู่แล้วล่ะจริงๆแล้วอ่ะ แต่เรายังอยากให้พัฒนานะอยากให้พัฒนาเสียง
ครับ อยากขยับ
มิกซ์กับเสียงหลบ เพราะมันจะไปอยู่ตอนท้ายไง
ครับผม เอาไงดี ก็อยากร้องคีย์จริงนะครับอยากร้อง original
สู้ไหมล่ะ
สู้ครับ
สู้แต่ต้องพัฒนานะ
ครับ
ตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นคือว่าการใช้เสียง mix กับเสียง falsetto เนี่ยเสียงหลบเนี่ยมันยัง
ยังไม่
ไม่ชัดเจน
ครับ
เราต้องทำจนรู้สึกว่ามันชัดเจนแล้วก็ต้องจำให้ได้ว่ามันใช้เสียงอยู่ตรงไหนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องรายละเอียดนะ
ครับ
โอเคครับ
เอา
คีย์ซีเลย
ไม่ลด
ไม่ลดนะ
ครับผม
แล้วก็ไปจำเนื้อด้วยเนาะเริ่มจำได้แล้วเนาะ
ครับ
อ่ะต่อไปครับ
เอา ไม่ต้องรู้เราคบกันแบบไหนก็ได้ครับ
นี่อ่ะ
ทีนี้แหละค่ะ ให้พี่เต้
ยูกิสู้ไหมคีย์นี้
สู้ค่ะสู้ค่ะต้องเอาโทรศัพท์
ฮะ
อันนี้เล่นเลยครับลองเล่นเลย
เปล่าเปล่าเปล่า
ได้ครับพี่แป๊บนึงครับ
ต้องร้องให้ดีนะเพราะว่า พี่เขาเล่นให้พี่ดาวด้วยนะ
ค่ะ
ไปเลยก็ได้
ใคร อาจจะไม่เข้า ใจ ว่าความสัมพันธ์เรานั้นเป็นเช่นไร ใคร อาจจะเข้าใจ ผิด และคงคิดไปและคงเข้าใจตามที่เห็น คง มีเพียงเราสองคน ท่ามกลางหมู่ดาวมาย ที่รู้กันในใจ มันจำเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ แต่เหนือคำอื่นใดในโลกนี้
เป็นไงเจ้าตัว
โอเคค่ะ
จะคิดว่าจะทำออกมาได้ดีไหม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ฮุกสุดท้ายมันมีสูงไหม
ส่งค่ะได้ค่ะ
เอาไปตอนนั้นเลยครับ
แล้วหนูไม่แน่ใจ
ไป ไปท่อน
คำคำไหนมาเพื่อ อธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขในหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใดในโลกนี้
โอ้โห สเกลอะไรเนี่ย
โอ้ยมันไม่ถึงอ่ะมันไม่ถึงอ่ะ
<laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ค่ะ
อ่ะพยายามร้องให้ได้คีย์นี้แน่นๆนะ มีตรงไหนยากบ้างครับยูกิ
ตรงข้างหลังอะค่ะ แล้วก็ข้างหน้าค่ะแบบ เหมือนกับยังไงอะหนูยังแบบหนักเบาไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้หนูต้องเก็บ phrasing ดีๆ phrasing คือรูปประโยค คำว่าคำนี้มันเป็นคำเดียวกันหัวใจเนี่ยจะไปหายใจขั้นกลางไม่ได้นะหนูต้องเก็บให้ละเอียดมากๆเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวก็ลองปรึกษาครูดูนะ
ค่ะ
โอเคครับต่อครับ
อยู่ไหนวะ
เนื้อหาย
เนื้อไม่อยู่
เนื้อหายไปไหน